หนูเป็นลูกจ้างเขาพี่ อ่าเป็นลูกจ้างมึงไม่เจียมตัวมึงกู้กูอ่ะมึงไม่บอกกูอ่ะ
ไปไปไปโรงพักไปโรงพักเลยผ่านไปโรงพัก
ยอดน้อยกูก็ตามกวนกินกูมากๆเลยบอกกี่ครั้งแล้วแถวอีสานเนี่ยกวนกูจำกูได้ไหม อ่าใช่ใช่ไงใช่ไง ตามถึงที่มึงยังไงทำเฉยขายของก็ขายดี หนูเป็นลูกจ้างเขาพี่ อ่าเป็นลูกจ้างมึงไม่เจียมตัวมึงกู้กูอ่ะมึงไม่บอกกูอ่ะ เลขากูแท็กมึงไปเถอะ มึงไม่ตอบไม่อะไรเลย เอามา มึงหามาเหมือนที่เขาหาไม่ได้เดี๋ยวกูมาเอาพอถึงที่ตลาดกูใส่แม่งให้ โทร หาเงินให้กูไม่งั้นมึงไปกับกูเลย
ไปไปไปโรงพักไปโรงพักเลยผ่านไปโรงพัก เอามันไปโรงพักเลย เออเอามันไปโรงพัก เอามันไปโรงพักเอามันไปโรงพัก
ตรงไปสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาน้อง ยอด สองพันกว่าบาทนะจ๊ะ ถ้ากูห้าวอ่ะยอดน้อยกูก็ตามกวนกูมากๆเลยบอกกี่ครั้งแล้วแถวอีสานเนี่ยตีนกู สี่แยกเลี้ยวขวา มามึงจำกูได้วะ อ่ะพี่มาดิจับกล้องจำกูได้ไหม อ่าใช่ใช่ไงใช่ไง ใช่ไงโอนให้กูได้ยัง มึงเคลียร์ไงกูจะเอาวันนี้กูมาแล้ว กูมาแล้วอ่ะ
เขาเขาบอกว่า
คือพูดคือพูดแรกอะไปขออนุญาตค้าห้องสองยังไม่ขอที
ครับแต่ว่าผมเปิดในนามของไอ้เนี่ยพี่ของบริษัท
สมุดอะไร
สมุดเอาไว้แบบ
ราคาที่ผม
พอพวกหนูต้อง
ได้ย้ายลงไปเลยไม่เป็นไรครับมีอะไรไหม ทุกคนลงมา
เดี๋ยวว่าให้ผมแบบไปย้อน
อ๋อเรา น้องชื่ออะไรฮะ
แฟดครับ
อ่าชื่อจริง
ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์กับ
วิชรุตครับ
วิชรุตเนาะก็ทำหน้าที่เป็นคนแจกใบปลิวครับเพื่อปล่อยธุรกิจปล่อยสินเชื่อเนาะ โดยเรียกดอกเบี้ยก็อาจจะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
คุณป้าอยู่คนเดียวเนาะ ดูหน่อยครับว่ามีอะไร มีอะไรบ้างนี้ เปิดดูนะครับ
เครื่องเดียวบ่หรือว่ามีหลายเครื่องอยู่ โอ้ยคือหลายแท้ อ่าจังซี่เด้อเดี๋ยว
บัญชีจัดให้ห้องนี้ไป เก้าเล่มนะครับ สาม
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ